โอเคครับกราบสวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ WGC TV นะครับมาอยู่กับผมนนท์เจ้าเก่าเช่นเคยนะครับนะวันนี้เรามาอยู่ใน WOT Tank Replay อีกแล้วนะฮะวันนี้มาอยู่กับเอ่อเจ้าของ Replay ที่มีชื่อว่าคุณ nattapong slash msa underscore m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  ไม่รู้เหมือนกันไปว่าอะไรนะ <laughs> ชื่อยาวมากแล้วขอเรียกคุณ nattapong แล้วกันฮะคุณนัทแล้วกันนะเรียกสั้นๆนะฮะวันนี้ก็คุณนัทก็มาอยู่ในรถถังที่มีชื่อว่าโอ้โหชนกันแล้วนะ ที สี่สิบเก้านะครับก็เป็นรถถังเบาของ อเมริกา tier เก้านะจ๊ะเมื่อกี้ยิงโดนได้ไงวะไม่ได้ซูมเลยนะ <laughs> โคตรโหด นะก็ตั้งแต่ patch ใหม่มาเนาะก็จะมีปืน เก้าสิบ มม ที่เป็นกระสุนเจาะเกราะ เอ พี ซี อาร์ เมื่อก่อนจะเป็นปืนลูกระเบิด เก้าสิบ มม ซึ่งมันเป็นอะไรที่เหี้ยมากนะฮะแล้วก็มีปืน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มม แต่ว่า พอ patch ใหม่มาเป็น tier เก้าเนาะมันก็จะมีทั้งปืน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ให้เลือกหรือว่าปืน เก้าสิบ มม อันนี้ให้เลือกแล้วก็แบบแล้วแต่คนชอบเลย ตอนนี้ก็ใจเย็นๆก่อนขอไปนะตอนนี้เพิ่งไปกินข้าวมาอีกแล้วนะฮะ บางทีมันอาจจะมีลมดัน <laughs> โอเคนะตอนนี้ก็เขาก็มาอยู่ในห้อง tier สิบนะ tier สิบมีสามคันแล้วก็ไม่มีอัตจรนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย นี่ใจคอจะไม่ซูมยิงมากเลยเหรอวะ โหยิงสดเอาเองเลยโหดมากเลยพระเจ้าจอร์จ นะครับก็ตอนนี้นะผมก็ยังไม่ค่อยหายเป็นหวัดดีเท่าไหร่นะครับบางทีก็อาจจะพูดเพี้ยนๆไปก็ขออภัย ไว้เป็นหวัดหายก็น่าจะพูดไปเหมือนเดิมแหละ ตอนนี้คุณนัท นี่ผมถามตรงๆครับคุณนัทครับเล็งเล็งหน่อยก็ได้มันไม่มีใครว่าหรอกครับ อือหือ ไม่ต้องแบบซูมข้างนอกยิงมันเปลืองกระสุน <laughs> คุณนัทก็จะเล่นให้ดูนะว่าไอ ที สี่สิบเก้าคนเนี้ยมันเป็นยังไงมันน่าเล่นไหมสำหรับรถถังเบาของอเมริกาเนาะ ใจเย็นๆสถานการณ์ก็เรื่อยๆฮะตอนนี้แต่ว่าทีมของเราก็ค่อนข้างจะเสียเปรียบนิดนึงเล่นเสียวๆอีกแล้ว อย่าเล่นอย่างนี้สิคุณนัท ยิงครับอือหือ มันต้องโดนยิงตูดสักนัดเหรอวะ ยังไงมองมองมองทางข้างหลังด้วยเพื่อน โอ้โห อันนี้ผมไม่ได้ดูในมุมมองตัวเองนะนี่ผมดูในมุมมองเขาแล้วเนี่ยนี่เขาเล่นอย่างนี้จริงๆนะ <laughs> ยิงยังไงของเขาอะ <laughs> โดยส่วนตัวเนี่ย จี สี่สิบเก้า นะครับก็เป็นหนึ่งในโอ้รถถังที่ รถถังที่ผมชอบมากๆเนาะสมัยที่ยังเป็นแพทเก่าอยู่เพราะว่ามันเป็นรถถังเบาที่มีปืน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มม ที่สามารถถล่มรถถังที่สูงๆหรือว่ารถถังเบาด้วยกันได้นะเพราะว่ามันโอเคดี แต่ patch ใหม่เออ เล่นอะไรแต่ patch ใหม่มานี่ผมก็ยังไม่เคยไปเล่นเลยนะเพราะผมขายทิ้งไปนานแล้วเนาะอันนี้ก็จะมาเขาก็จะมาเล่นให้ดูแล้วกัน ตอนนี้เขาโหลดลูกฮีทมานะครับเพราะว่ารถถังที่เขายิงนี่มีแต่คันหนาๆโอเค ใจเย็นนะครับตอนนี้ยิงไปหกร้อยเอง ตอนนี้สกอร์หกต่อเจ็ดครับ เลือดห่างกัน สองพัน ดูจากแผนที่นะฮะบนบนเขานี่มี ไอ เอส สาม กับ Defender วิ่งมาแล้ว แต่คุณนัทก็ยังป่วนๆอยู่แนวแนวทะเลทรายตรงกลางอยู่ ใจเย็นๆนะฮะ อย่าเพิ่งรีบร้อน ตอนนี้หกต่อแปดแล้วครับ อือหือ นี่ดูจากแผนที่เนี่ยนี่เขาไม่อยู่ตรงนี้คนเดียวเลยนะเนี่ยอันตรายมากเลยนะ ถ้าเกิดไม่เซียนจริงนี่ผมว่าตายหาแล้วน่ะ ยิงโดนด้วยอ๋อชี้เป้า กลับไปก่อนครับตอนนี้ รู้สึกว่าคุณนัทนี่เขาจะเล่นแบบบูล้างผลาญมากเลยนะ เขาไม่สนใจสิ่งที่อยู่รอบข้างเขาเลยว่าจะมีรถถังมากมายแค่ไหนนี่เขาไม่สนเลยนะตอนนี้เหมือนเขาจะไปเก็บ Scorpion นะเนี่ย ใช่ไหมใช่ไหมเจอ Scorpion Scorpion นาน Scorpion เกือบยิงแล้วเห็นไหมน่ะยังไปยิง Pershing อีกคุณนัทครับ Scorpion ครับ ใจเย็นๆนะฮะ มี Pershing ยิงมาด้วย ยิงครับยิง โอ้โหตายแล้ว หกต่อสิบแล้วหกต่อสิบแล้ว ยิงยิงให้โดนยิงยิงโอ้โหหายไปแล้ว เออ โดนแล้วฮะเก้าร้อย damage ครับ เพิ่งยิงโดนไปนัดที่สี่นะครับเราก็เปลืองกระสุนไปหลายนัดอยู่พอสมควร Scorpion ไปหรือยัง Scorpion ไปแล้วครับ เมื่อกี้ที่สามสิบยิงเฉี่ยวเรานะเฉี่ยวเรานิดเดียวเอง ตอนนี้คุณนัทบอกกูไม่สนแล้วกูจะไปเก็บ Scorpion เพื่อนๆจะเป็นยังไงช่างหัวมึง Scorpion เอ๋ย ฮัลโหล ฮัลโหล ฟึบไม่อยู่ครับ Scorpion น่าจะหนีไปแล้วเจอแล้วครับ Scorpion นู่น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  ใจเย็นๆใจเย็นๆ ยิงเออนั่นแหละ snapshot ไปทำดีครับ สวยครับผม อีกสักหน่อยมาอีกสักหน่อยมาอีกนัดเดียวตายแล้วเนี่ยเอ้า เอออะโอเคครับ นะครับเก็บไปพันหก damage แล้วนะฮะแล้วก็ค่าหนึ่งคัน อ่าตอนนี้ก็เป็น replay ที่ผมดูสดๆนะครับผมไม่เคยนี่แน่ อะไรวะผมไม่เคยมาดูมาก่อนนะฮะ นี่ภาพสดๆเลยสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ที่สามสิบครับนัดสุดท้าย โอเค ค่าสองคันแล้วครับ ใจเย็นๆครับ สองพันสาม damage Pershing ทางซ้ายเจอทีแปดพอร์ตอยู่โอเค โอเคครับทำดีครับตอนนี้คุณนัทก็ทำให้สกอร์ของทีมตีตื้นมาเป็น สิบเอ็ดต่อสิบเอ็ด นะครับก็ถือว่าทำหน้าที่รถถังเล็กได้ดี ตอนนี้มี Pershing ครับเลือดเก้าร้อย ใจเย็นๆก่อน ใจเย็นๆนะ เพอร์ชิ่ง เพอร์ชิ่ง โอเคฮะ อืม โดนตีนนะครับ ยิงใหม่ ยิงใหม่ เออ อ่ะ ยิง อ่า โอเค เราค่อยๆดูเข้าไปก่อนเนาะ โอเค ตอนนี้รู้สึกว่า เพอร์ชิ่งนี่จะโดนทำร้ายอย่างรุนแรง <laughs> โอ้โห เฮียยิงเอายิงเอาเลย <laughs> ตอนนี้เก็บไป สามพัน damage แล้วนะฮะ ยิงเพอร์ชิ่งไป หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้ว <laughs> อีกทีนึง อุ้ย ยิงไม่โดนสิว เล็งกันดี เล็งกันดี อืม วิ่งก่อนฮะ วิ่งก่อนฮะ ตอนนี้ อุ้ย สะท้อน โอเค ฆ่าไปสี่คันแล้วตอนนี้ เหลือกิลสิบห้า แล้วก็ ที สิบเก้า นะฝั่งเราฝั่งเขาเหลือ ไอ เอส สี่ กับ ไอ เอส สาม ไอ อี สี่ กับ ไอ เอส สาม ใจเย็นๆนนท์นะ ตอนนี้กระสุนก็เหลือ สิบหก นัดนะจ๊ะ damage ได้มา สามพัน แล้ว โดยรวมถือว่าก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ถ้าเกิด อี สี่ เลือดเต็มนี่ก็ไม่โอเคเลย แต่ถ้าเกิดเลือดไม่เต็มก็โอเคอยู่ แต่ว่ากระสุนเราจะพอหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง เพราะว่าเลือด หนึ่งพัน นี่ก็ใช้กระสุนประมาณ ห้าหก นัดแล้วนะ สำหรับรถปืน เก้าสิบ มม แล้วถ้าเกิดเลือด หนึ่งพัน สองคันก็ใช้กระสุน สิบ โอ้โห สิบสอง สิบสาม นัดเลย ซึ่งถ้าเกิดยิงไม่เข้า หรือยิงพลาดอย่างนี้นะครับ กระสุนเราก็ยิ่งจะเหลือน้อยมากกว่าเดิมนะ ฉะนั้นก็ต้องระวังไว้นิดนึงนะฮะในการเล่นรถถังทุกคันนะฮะ เอาเป็นว่าอย่ายิงซีซัว อย่าวิ่งยิงบ่อยจนเกินไปบางทีเราอาจพลาดได้ โอเค ตอนนี้ก็ไปก่อน ตอนนี้รู้สึกว่า อี สี่ กับ ไอ เอส สาม ฝั่งเขานี่จะเป็น super carry สำหรับอีกทีมหนึ่งเนาะ ฆ่าไปสี่ตัวกับฆ่าไปห้าตัวนะครับ ฝั่งเรานี่ก็มี ที สิบเก้า นะ ฆ่าสี่ตัวคันเดียว ตอนนี้คุณนัทก็วิ่งไปก่อน จริงๆเนี่ยสำหรับรถถังเล็กนะฮะ ถ้าเป็นท้ายเกมเนี่ย แล้วเราเหลือแต่พวกรถถังหนักหรือว่ายานเกราะพิฆาตรถถังเนี่ย เราจะได้เปรียบมากๆเลย เพราะว่าเออระยะการมองเราไกลเนาะ แล้วก็ความเร็วเราค่อนข้างสูง แล้วก็ค่าพังเราก็สูงด้วย ทำให้เราสามารถไปอ้อมหลังไปเล่น sneak play หรือว่าไปหาที่ซุ่มแล้วเราก็ผ่านมาแล้วเราก็ยิงแล้วย้ายที่อยู่ก็ได้เรื่อยๆอย่างนี้เขาจะหาเราไม่เจอ แต่ถ้าเกิดเหลือรถถังเล็กด้วยกันหรือว่าเหลือรถถังกลางนี่ก็ชิบหายครับ พังสู้ไม่ได้ครับรถถังเล็ก ตอนนี้เขาก็วิ่งขอบๆฮะ เจอ อี สี่ ครับ แต่ อี สี่ น่าจะยังไม่เห็นเรานะ เพราะว่ามันค่อนข้างไกลเนาะ อี สี่ อี สี่ อืม โอเค โดนตูดไปดอกนึง ตอนนี้ อี สี่ เหมือนจะลงมาที่ฐานตัวเองเนาะ ลงไปข้างล่างธง ต่อไปก็หา ไอ เอส สาม เมื่อกี้ อี สี่ เลือดเท่าไหร่วะ ลืมมอง เมื่อกี้เลือดแปดร้อย ยิงไปเหลือหกร้อยห้าสิบครับ นะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการเล่นสงครามเย็นกันนะฮะต่างคนต่าง เก็บซ่อนอาวุธที่แท้จริงไว้ รอเล่น เกี่ยวอะไรกับสงครามเย็นวะ ขับไปก่อนฮะตรงนี้ทีมจะซากรถถังเต็มเลยนะ ทั้งรถถังฝั่งเราทั้งรถถังฝั่งศัตรู ไปก่อนครับ ฮัลโหลฟึบ เนี่ยสำหรับ ที สี่สิบเก้า นะครับสำหรับปืน เก้าสิบ มอมอ รุ่นใหม่ที่มันเอามาติดเนี่ยผมชอบมากๆก็คืออัตราการโหลดกระสุนมันเร็วมากครับดูสิครับ สี่จุดเก้าห้า วินาทีนะเว้ย เก้าสิบ มอมอ เองครับโหลดเร็วมากเลยนะส่วนใหญ่ เก้าสิบ มอมอ นี่โหลดเร็วสุดก็ประมาณ หก วิเนาะ หกเจ็ด วิอันนี้โหลด ห้า วินี่สุดยอดมาก อัตราการเจาะเกราะก็ค่อนข้างโอเคอยู่สำหรับการยิงด้านข้างแล้วก็ยิงจุดอ่อน และที่สำคัญกระสุนเป็น เอ พี ซี อาร์ เนาะทำให้ กระสุนนี้พุ่งเร็ว โอเคเรามากล่าวถึงตรงนี้กันเถอะครับ นะในมุมอย่างนี้นะฮะถ้าคุณผู้ชมเหลือน้อยๆนะฮะอย่างเช่นถ้าคุณผู้ชมเป็นรถถังหนักนะครับแล้วก็ เหลืออีกฝั่งหนึ่งอ่ะเป็นรถถังกลางหรือว่าเป็นรถถังเล็กหรือรถถังอะไรก็ได้ที่มันซ่อนตัวดีๆหรือพรางตัวดีๆหรือวิ่งเร็วๆพวกนี้เราไม่ควรไปแคปฐานล่อตีนนะครับ ถ้าเกิดเราแคปฐานเนี่ย เราไปตรงนี้ฐานบางบางบางแมปอะมันจะเป็นฐานโล่งๆเลยไงคุณผู้ชมคิดออกไหมแล้วรถถังเล็กอะมันสามารถมาตรงไหนก็ได้เว้ยแล้วเราจะไม่เห็นเขาแต่เขาจะเห็นเราทำให้เราอะโดนยิงฟรีจนตาย ฉะนั้นนะครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆก็อย่าไปแคปล่อตีนนะครับนอกจากคุณผู้ชมจะเป็นรถถังเล็กแล้วคุณผู้ชมอ่ะอยากให้เขาบุกมาหาเราเพราะว่าเวลาเหลือน้อยใช่ไหมคุณผู้ชมก็ไปแคปฐานล่อตีนเขา ถ้าเกิดเขามาปุ๊บแล้วก็รีบออกจากฐานแล้วก็ไปหาซุ่มยิงเอานี่ก็น่าจะเป็นทริคหนึ่งที่ค่อนข้างโอเคอยู่แต่ถ้าเกิดเป็นพวกรถถังช้าๆอย่าไปแคปล่อตีนกับรถถังเบากับรถถังกลางนะครับเดี๋ยวคุณผู้ชมจะชิบหายเอา โอเคเรามาดูกันเถอะว่าการที่ใครไม่รู้เนี่ยแคปฐานเนี่ยแล้วรถถังเล็กไปเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ชิบหายแค่ไหน ตอนนี้ไปก่อนครับรู้สึกว่าเขาจะแคปสองคนเลย แคปสองคนเลย มันอยู่ไม่ได้เลยครับอย่างนี้ถ้าเกิดแคปสองคนเนี่ย ตอนนี้ค่อยๆขยับไปครับ อีกยี่สิบเก้าวิครับเราต้องเห็นสักคนเจอ อี สี่ แล้วครับแต่ อี สี่ ไม่เห็นเราเห็นไหมผมบอกอยู่ โอเค อ่าอย่างเงี้ยครับมันจะเป็นอย่างเงี้ยฮะเขาจะมองไม่เห็นรถถังเล็กนะเว้ยถ้าเกิดเราแคปฐานอย่างเงี้ย มันก็จะเป็นอะไรที่ ชิบหาย เฮ้ยยิงให้เข้าเฮ้ยลูกฮีเหลือสองลูกเอง ลูกฮีหมดนี่ชิบหายเลยนะ เพจล่างเพจล่าง เออสวยครับ ยิง ไอ เอส สาม บ้าง เอส สาม นั่นแหละ เอส สาม น่ะ อี สี่ เริ่มยิงละเริ่มยิงมั่วๆละ ยิงให้เข้ายิงให้เข้าเฮ้ย อีกสิบสองวิไฟขึ้นแล้วเนี่ย เออเฮ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว นะก็จะเป็นอย่างที่ผมบอกนะฮะ ผมพูดไม่ผิดเลยเนาะเห็นไหม อย่าแคปบ้านล่อตีนเชื่อผม โอเค ถ้าเกิดทางที่ดีนะครับ ถ้าเราเหลือหลายๆคนอย่างเงี้ย เราให้เพื่อน cap บ้านแค่คนเดียว นอกนั้นเราไปดักช่วยเพื่อนไว้ เราอย่าไป cap บ้านกันทั้งหมด เพราะว่ารถถังเล็กมันจะทำร้ายเราอย่างเงี้ยแหละ โอ้ อี สี่ ตายซะแล้ว โอเค กระสุนเหลือห้านัดนะครับ โอเค เรามากล่าวถึงจุดนี้กันเถอะ คุณผู้ชมคิดว่ามันมีความเสี่ยงกันแค่ไหนกัน เพราะว่าเมื่อกี้ก็ยิงไม่เข้าไปหลายนัดเนาะ แล้วก็ตอนนี้กระสุน heat หมดแล้ว เหลือแต่กระสุน เอ พี ซี อาร์ ที่เจาะแค่ สองร้อยสิบสอง ซึ่ง ไอ เอส สาม บางมุมนี่มันก็ค่อนข้างหนานะ โอเค ก็กระสุนเรานัดละสองร้อยสี่สิบ ใช่ไหม ห้านัดก็คือ damage หนึ่งพันสองร้อย ใช่ ถ้าเกิดยิงไม่เข้านัดนึงก็เหลือพันหนึ่ง คือใน สามถึงสี่ นัดต้องยิงให้เข้าทุกนัด แต่ถ้าเกิดยิงไม่เข้าสักสองนัดนี่ไม่มีสิทธิ์ฆ่า เอ เอส สาม แล้ว เรามาดูกันเถอะว่าคุณนัทนี่เขาจะเป็นยังไง อ่ะ เอาเดี๋ยวอะไรมันขึ้นมากลางจอเนี่ย เออ โอเค มา คุณนัทครับ ไอ เอส สาม อยู่ข้างหน้าครับ เวลาเหลือสองนาทีครับ ไม่ต้องรีบ เล็งดีๆ อ่าแหละจุดอ่อน ไอ เอส สาม ใจเย็นนะครับ กระสุนเหลือสี่นัด อย่ายิงรีบๆนะ โอเค ค่อยๆอ้อมครับ ค่อยๆอ้อมครับ เอาเฮ้ยเฮ้ยห้ามพลาดเลยนะ พลาดนัดนี้จบเลยนะเว้ย เอ้ย นัดสุดท้าย เอาให้เข้านะเว้ย เอาให้เข้า ให้เข้า เอา โอ้โห ฟักกระสุนหมด เอา
<laughs>
ไอ้เอางี้เลยเหรอ โอ้โห ไอ้ห่าเอ้ย ยอมใจนะครับ เมื่อกี้นี่เกือบตายนะ โดน ไอ เอส สาม ชนกลับมาที่ สามร้อยห้าสิบเก้า damage กันนะ ถ้าเกิดเราวิ่งมาเร็วกว่านี้นี่ เราโดน ไอ เอส สาม ชนตายทั้งคู่เลยนะ โอเค ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่เด็ดเดี่ยวและกล้าหาญมากนะฮะ ก็นะ ที สิบเก้า ถ้าเกิดคุณผู้ชมติดปืนนี้มาก็จะเป็นหนึ่งในรถถังที่มีความคล่องตัวสูง ปืนกระสุนดีมันพุ่งเร็วนะ เป็น เอ พี ซี อาร์ แล้วก็กระสุนโหลดเร็วมาก เหมาะแก่การถล่มคู่ต่อสู้อย่างแบบแบบยิงตัดตีนอย่างเงี้ย ยิงตัดตีนเรื่อยๆ หรือว่ายิงจุดอ่อนเรื่อยๆ จากมุมอับอย่างเงี้ย ก็จะสามารถทำ damage ได้ค่อนข้างไวนะ เพราะว่ากระสุนมันพุ่งเร็วแล้วก็โหลดเร็วนะ ส่วนข้อเสียก็คือเกราะของ ที สิบเก้า นั่นแหละ มันไม่มีอะไรหรอก นอกนั้นมันก็อยู่ในเกณฑ์โอเคหมด มุมกดก็โอเค ความเร็วก็โอเค นอกนั้นก็โอเคหมด ยกเว้นเกราะนะฮะ เกราะของ ที สิบเก้า นี่ ถ้าโดนลูกระเบิดยัดหน้านี่ก็ถือว่าชิบหายวายวอดนะครับ นะ โอเค ที สิบเก้า คร่าวๆก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันเถอะว่าคุณ nattapong เนี่ยเขาทำอะไรไปบ้างนะ ถ้าเกิดเมื่อกี้นี่นัดสุดท้ายนี่ไม่พลาดนี่ คุณ nattapong ก็จะได้เหรียญในนี่เว้ย เหรียญทำลายข้าศึกขั้นสุดท้ายด้วยกระสุนนัดสุดท้าย อันนี้เป็นเหรียญที่เท่มากเลย ผมมีแค่เหรียญเดียวเอง โอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเถอะว่าคุณณัฐพงศ์นี่ทำอะไรไปบ้างเนาะ โอเคนะครับเมื่อกี้คุณณัฐพงศ์ก็ยิงไปทั้งหมดนะครับ ห้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เนาะฆ่าไปหกคันนะก็ M แตกครับแน่นอนนะฮะแล้วก็เหรียญ Defender ก็คือเหรียญป้องกันฐานมากกว่า เจ็ดสิบ point แล้วก็ได้เหรียญปืนและกล้องใหญ่นะครับ High Caliber แล้วก็ได้เหรียญ Top Gun ก็คือค่าหกคันขึ้นไปเนาะ ก็เมื่อกี้ก็ถล่มคู่ต่อสู้ไปหลายคันทีเดียวมาดู team score บ้างนะก็คุณณัฐพงศ์ก็ยิงไปเยอะที่สุดในเกมเลยนะฮะก็ อี เอ็กซ์ พี ดิบไป หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับก็ถือว่า ค่อนข้างเยอะเนาะ นะก็ยิงไปทั้งหมด สี่สิบหก นัดนะฮะยิงโดน สามสิบห้า เจาะเข้า ยี่สิบสี่ นะครับยิงจากระยะไกล สามร้อย เมตรก็คือ สองพัน กว่าๆนะส่วนค่ากระสุน นะก็ใช้ลูกทองไปมันใช้กระสุนจนหมดเลยก็ไม่ต้องไปดูเงินหรอกนะเล่นรถถังสีสูงเราไม่สนใจเรื่องเงินอยู่แล้วเนาะไม่ใช่รถถังพรีเมียมด้วยเอาเป็นว่า ที สิบเก้า ก็ถ้าเกิดคุณผู้ชมติดปืน เก้าสิบ มอมอมานะฮะก็สามารถเล่นได้อย่างนี้นะปืนมันก็สามารถทำลายคู่ต่อสู้ได้อยู่เพราะว่ามันหนึ่งก็คือมันโหลดเร็วเนาะอย่างที่ผมบอกไปแล้วก็กระสุนเป็น เอ พี ซี อาร์ สามารถยิงคู่ต่อสู้จากระยะไกลได้ค่อนข้างดีเพราะว่ากระสุนมันพุ่งเร็วโอเค ส่วนอย่างอื่นก็ลองไปศึกษาการเล่นดูเนาะส่วนใครชอบปืน หนึ่งร้อยห้าสิบสอง มอมออย่าง patch ก่อนก็ติดได้เหมือนกันครับไม่ว่ากันนะใครอยากแบบยิงแรงๆเหมือนเดิมเนาะนะก็วันนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็ขอขอบคุณครับก็ท่านที่รับชมนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณณัฐพงศ์นะฮะที่ส่ง replay นี้มานะครับนะหวังว่าใครสนใจก็ส่ง replay มาได้นะฮะทางเพจ Facebook WGC TV นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะโอเค แล้วก็ไว้วันนี้แค่นี้เนาะนะโอเคบ๊ายบาย